ไอ้ทุกช่องโอ้มีตัวฉกมาหาครับโอกาสทองทางเมียนมาติดเซฟของที่
ตัดหลังทางด้านของทรงชัย
เราแต่ทะลุช่องไม่ทะลุเราได้ทรงชัยบอลไม่เชื่องโอ้เสียท่าให้กับทางคุณยอชินไฮได้อีกหนึ่งโอกาสแล้วครับแต่ก็ยัง
ง่ายไปหน่อย ไปพันแข้งพันขาเองครับ จะโดนฉกเข้าไปก็ยังดีครับที่ ดูโอกาสตรงนี้ของเรานะครับจังหวะดึงหนีของพัชระเปิดมานี่โอ้โหผู้รักษาประตูไม่ถึง
พัชระได้ซ้ายเปิดมาชูคิดพักแล้วหาจังหวะพลิกพลิกย้อนมาให้กับทางพัชระโอ้โห 1-0 เลยครับ
ไป จากฝั่งของพัชระก่อนเลยนะครับให้กับชูคิดแล้วคืนกลับมา ดึงและหัก
น้ำหนักหมดครับ เราปั๊มได้อ้าวดูว่าชูคิดได้ปั่นแล้วครับโอ้โห 2-0
ทีมครับ เทสไฮโซไปพลาดเองครับ
พอมีหน้าที่ทองมันต้องอย่างนี้นะครับแล้วเข้ากรอบไปก่อน
ใช่ครับ
ว่าเยี่ยมมากพักบอลได้แล้วข้างหน้าก็พอมีจังหวะ โอ้ตัวในเขาตัดแล้วตัวในเขาตัดแล้วเราเห็นนริสอนเห็นแต่ โอ้น่ากลัวครับคุณ
การ หาช่องของพวกเขาทำได้ดีมากนะครับเมียนมา
โอ้เขาลุย มาเรื่อยๆโอ้ลุยถึงเส้นหลังแล้วเปิดลูกนี้เตะได้เลยนะครับ
มีความคล่องมากนะครับโอ้พวกเราตัวผู้เล่นของไทยนี่เยอะมากครับตรงนั้น
พวกเราก็ได้ครับ พาลุยมาให้ไม่ฐานก็จบครึ่งแรกก่อน
ครึ่งแรกครับของศึกชิงแชมป์อาเซียนครับ AFF Championship ที่จังหวัดระยองนะครับทีมชาติไทยขึ้นนำ
ครับ แล้วก็ได้ชมกันตลอดตามจังหวะของทางเมียนมาที่เจ้าละลุ้นประตูตีไข่แตก ยิงด้วยซ้ำไปนะครับ
ใช่ครับ
แล้วคนที่คุกคามเขาได้ตลอดมี2คนของทางเมียนมาก็คือหมายเลข11คือ แถว2ที่เก็บได้ ขวาเติมมาแล้วครับรอกิติชัยมีเวลาได้บรรจงมาลูกนี้ได้โขกเปลี่ยนทาง ของทาง
ที่เป็นมือหนึ่งในชุดซีเกม โดนแบนไว้นะครับก่อนหน้านี้
ครับ แต่ว่าอย่างนี้มาดูว่าหลุดมาของทางพันธมิตรประพันธ์ แต่ว่ากินพันธมิตร ข้างหลังมาให้ ณัฐภพ บรรจงถึงนะครับแต่เหลี่ยม
ที่2ตัวสำรองครับพันธมิตรกับณัฐภพเล่นกัน ถึงบอลด้วยครับโอ้ถึงก่อนแล้วก็แต่มุมในการยิงเนี่ยมันไม่มีแล้วนะครับเพราะว่า มีเกมรับของทาง
ชิงกันกับทาง ธนวิทย์แล้วโอ้สอบมาตรงนี้ครับณัฐภพ โอ้แล้วตรงนี้เราแย่งได้ แล้วครึ่งหนีของนัชชาซ้ายผู้สินไม่ว่าอะไรครับธนภพ ณัฐภพกระชอกมากระทางของยศกรบูรพาแฮนด์บอลแล้วครับแบบนี้โอ้ไม่แฮนด์ด้วย <laughs> นี่แฮนด์ดีครับ <laughs> มือปากขนาดนั้น <laughs> ว่ายศกรนิ่งครับ ยิงเฉี่ยวเสาเข้าไป 3-0 เราได้ประตูตอกย้ำชัยชนะ
ฮึดของเมียนมาไปเลยนะครับประตูนี้โอ้โหยิงเสียบปุ่มเข้าไปเลยพเยพโยทูก็ไปคนละทางแล้วด้วยนะครับ ขาดมากครับจังหวะยิง
เน็ตไฮโซ บรรจงวางมาขพักได้ขพักดูว่าจะได้ลุ้นหรือไม่ล้อละซัดเอง ดูใกล้เคียงเลยวันนี้ของทางชิชเยทรไม่ล้ำก็ดูว่า ปรินทร์ อิสกรรออยู่เลือกตัวในทั้งขวาพันธมิตรสักทีโอ้
เอาด้วยนะครับ
แล้วสกัดพลาดตัวนี้เขาก็ โอกาสทอง เนี่ยก็จบเกมนะครับ เราก็ทำได้